สวัสดีครับ พบกับร้านจำหน่ายผ้าคลุมรถนะครับ ผ้าคลุมรถคุณภาพดีครับ คุณภาพสูง เนื้อผ้าเหนียวทนนะครับ อายุการใช้งานนาน เป็นผ้าที่กันน้ำ 100% นะครับ คุมกันแดดก็ดีนะครับ กันขี้นกกันยางไม้ได้ 100% ครับผม เป็นผ้าที่มีเส้นใยนะครับ เส้นใยเหนียวทนกว่าผ้าที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ แล้วก็เคลือบโดยโพลิเมอร์ ผ้าเป็นผ้าชั้นเดียวนะครับ ตามที่ผมรีวิวให้อยู่นี้นะครับ เป็นผ้าชั้นเดียวสีเดียวนะครับ สีออกเงินๆนะครับ สีนี้มันจะเป็นสีที่มันสะท้อนแสง UV ได้ดีนะครับ ตัวเนื้อผ้าสามารถดึงแล้วก็กระชากได้นะครับ ผ้าคลุมของเราเราตัดให้ตรงรุ่นนะครับ ลูกค้าสั่งมารุ่นไหนเราก็ตัดเฉพาะให้นะครับ แล้วก็เราไม่ได้ตัดสต็อกไว้นะครับ หรือลูกค้าท่านใดจะสั่งมาพิเศษก็สั่งมาได้นะครับ รถบางท่านอาจจะติดพวกแหลกหลังคาหรือว่าติดสปอยเลอร์พวกนี้นะครับ หรือรถบางรุ่นที่ไม่สามารถพับเสาอากาศได้ ก็สั่งมาได้นะครับ เราก็จะเจาะให้ การตัดเราก็ตัดพอดีรุ่นรถเลยนะครับ คลุมก็จะสวยงาม แล้วก็ผ้าตัวนี้จะพิเศษก็คือมันจะมีน้ำหนักนะครับ อย่างกระบะที่ผมคลุมอยู่นี้น้ำหนักประมาณ 5-6 กิโลนะครับ อย่างวันนี้ลมแรงนะครับ ผ้าก็จะไม่ปลิวไปไหนนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผม ตามเบอร์ที่ผมให้อยู่นี้นะครับ ขอบคุณครับ
ก็เอานั้นวางก็สวย